สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามแม่หลุ่ยพี่น้อง แม่หลุ่ยปล่อยเลขต่องวดแล้วพี่น้อง งวดนี้ให้ไปทั้งสามตัวและสองตัวแม่หลุ่ยวะมีเลขมักอะไรก็เลขนะพี่น้องเด้อเฮาไปเบิ่งไปชมว่าเพิ่นให้เลขตัวใด ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับสี่หกหาเลขเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือสี่สามเลขออกศูนย์สี่สี่บนพี่น้องเอ้ยท่อแม่หลุยว่าแม่หลุยโชคดีบ่นะคะนุ่นที่ยาจะถ่ายหลายบ่ได้แบตจะเบิดแล้วสี่สี่ให้สี่สี่หกตัดให้อย่างดีทั้งสี่หกทั้งสี่สี่แม่ถือบ่
ถือกจั่งใดบ่ได้ซื้อจักบาท
อืม
อ้าวบ่รู้ว่า เอฟ ซี ถือบ่หนูบ่ทันมาปันนักเที่ย
อืม
บ่ได้ซื้อจักบาทเลยทั้งค่าบุญ
อืม
ทั้งค่าบุญทั้งค่าไปตัดอ้อย
อืมมันก็เลยบ่ได้ซื้อจักบาทพ่อใหญ่นั่นไปซื้อแต่สี่สี่กับสองสอง
เอาก็ถือตัวสี่สี่
เอาก็ถือตัว
โอ้ยสี่ห้า
อ๋อถือสี่ห้า
สี่ห้า
เออเพิ่นไปซื้อสี่ห้าเขียนให้เพิ่นก็บ่ซื้อของ
เพิ่นมักสี่ห้า
อืม
เลขสี่ห้าเป็นเลขที่ออกยากได้ยินหนูเว้าบ่เลขออกสี่ห้าสิบ่กินข้าวหนูว่าจั่งซี้
ได้ยินเพิ่นว่าอั่น
อืม
เพิ่นว่านนทยาว่ามันบ่มีห้าเป็นไปบ่ได้ดอกสี่สี่เจ้าหลองบ่เป็นตาออกเพิ่นว่า
อืม อืมจ้ะ
อืม
เพิ่นเลยไปซื้อ
บ่หนูบ่ได้ว่ามีห้าหนูบอกว่าเลขสี่ห้าเป็นเลขที่ออกยาก
อืมมันออกยาก
สี่ห้าเลขออกยากถ้าถ้าออกสี่ห้าหนูสิบ่กินข้าวหนูยังเว้าอยู่นั่นเด้
เพิ่นลื่นไหม เออ <laughs> บัดนี้ไปตัดอ้อยเพิ่นแต่ว่าออกสี่สี่เพิ่นว่าโอ้แม่นอีหลีว่าซั่นนั่น
เบิดแห้งเด้เต
อืมศูนย์แรงเด้บ่ออกเพิ่นว่า
เบิดแห้งเด้จะเลขก็ออกออกจั่งซี้เนาะ
อืม
แล้วงวดนี้แม่แม่หลุยฝันไป
บ่บ่ทันได้ฝันเดะ
เราสิให้ตามตัวใด
ก็ตัวเก่าแหล้วเจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
อ๋อเจ็ดหนึ่งเก้าให้ตามเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วพี่น้องเด้อ
อืม
เจ็ดหนึ่งเก้าตัดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าอันนี้เลขตามคือเลขสี่สี่หกเลย
อืม
ตาม
แต่ว่ามีตัวมักตัวหนึ่งเด้ห้าหนึ่งแหม
อืม
มักหาหนึ่งโอ้ยพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่เลขหาหนึ่งกับเลขสามแปดหลายอาจารย์มากเลยไปออกเล่า
อืม เพราะว่า มื้อคืนนี่มัน มันแบบคือจั่งอั่นจั่งใดบุ มันบ่แน่ใจว่าสิเสี่ยงเบิ่งมื้อแลงอยู่
จ้าเลขหาหนึ่งมาจากไหนแม่
ห้าหนึ่งมันมาจั่งใดวะติโอ๊ยอย่าอย่าหัว <laughs> ตัดไปตัดอ้อยไปไปตกร่องจั่งใดจั่งว่าปากว่าห้าหนึ่งพะนะว่าอยู่
อืม
<laughs> ตกร่องอ้อยเอ้ย
เลขหมักเด้อพี่น้อง
ว่าสิ
แสดงว่ามัก
เด้อเนี่ย
ว่าสิ
มักกินหลงเว้า
ว่าสินับอ้อยจั่งใดจั่งว่า
อืมห้าหนึ่งเด้อ
ว่าสิว่าหนึ่ง
อ่าจ้ะ
สิได้จักมัดน่ะนะห้าหนึ่งพะนะ
จ้ะเออ
โอ้ยเป็นบ้าเลขแท้เด้
เลยเป็นเลขเลขมักเลขชอบแต่ว่าเลขตามเนี่ยเจ็ดหนึ่งเก้า
เออ อืมเลขเจ็ดหนึ่งเก้าล่ะ
เลขตามเจ็ดหนึ่งเก้า
เลขตามซื่อๆดอก ก็เลยว่าเจ้าของเป็นบ้าปลาก็เลยสิซื้อไว้ซื้อดอกห้าหนึ่ง
เลขชอบ เลขมัก
เลขไม่รวยเด้อพี่น้องเด้อ
เลขชอบ
อืมห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็กลับโลด ยังว่าสิเอาเลขอันนี้ล่ะไปเสี่ยงเบิ่งมื้อแลง
ห้าหนึ่ง
จ้ะเลขมาลุยเลขเจ็ดหนึ่งเก้านี่เป็นเลขตามนะพี่น้องเด้อ
เสี่ยงละฝันดีเดี๋ยวหนูสิมาตามโค้งสุดท้ายเด้อแม่หลุย
อืม มันบ่ทันได้ฝันมื้อคืนก็บ่ได้ฝันเพราะว่ามันเมื่อยมันเป็นจั่งใดบุ
ตัดออกมาเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า เลขห้าหนึ่งเป็นเลขแม่ลุยมักเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ว่าเจ้าของหลงป่าก็สิน่าปล่อยจั่งใดจั่งว่าหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งติวันนี้เด้เทวดาเนาะ
อืม
เทวดาอาจสิเขาเรียกหยังล่ะ
หาเพิ่นอั่นใส่ว่าติอือ
พาเว้าพาหยังไม่จะเออแมนจ้ะ
พ่อใหญ่สายหัวขวัญว่าซั่นเอานับอ้อยจั่งใดจั่งได้ว่าจั่งซั้น
ห้าหนึ่งเนี่ย
อืม
เออเลขกันเนาะเออ
อืม
มันก็มาได้เบิดนั่นล่ะแม่
มาในเบิดทุกอย่างเลยตั้งแต่เบิ่นมาสองงวดเลยเนาะ
อันเลขสี่สี่หกแม่ก็ว่าเลขตามว่ามัน
เออเลขตามนั่นล่ะเพราะว่า
อืมอืมเลขตาม
บ่ทันได้ฝันมีแต่เลขตามสี่สี่หกว่าซั่นพวกหนูเลยลงให้
เออเพราะว่างวดก่อนมันฝันว่าได้ทองกับเงินมันบ่ออกเนาะ
สี่สี่ กับสี่หก
แมนแมนจ้ะ
จ้า
ก็เลยตาม อันนี้เลขว่าหั้นก็ว่ามักเจ็ดหนึ่งเก้ามันก็บ่ออกเจ็ดเก้าหนึ่งน่ะเนาะ
จ้ะ
จ้าก็เลยตามแต่ว่าเลขมัก
พ่อใหญ่นั่นเลยว่าเลขกันจั่งใดจั่งว่าห้าหนึ่งข้อยว่าห้าห้าเดะพะนะเถียงกันอยู่ป่าอ้อย
อืม
ของเพิ่นเพิ่นมักห้าห้าเนาะ
อ๋องวดนี้พอสายมักหาหาแม่มักหาหนึ่ง
จ้ะ
อืม
เอา
มาลุ้นนำกันเด้อค่ะผู้ใดสิมา
ผู้ใดสิเข้าวินพี่น้อง
ไปสิเข้า
แต่ว่าบ่ทันได้ฝันนะแต่
ค่ะ
จ้าบ่ทันฝัน
เก่ามันก็สองสามมื้อพู้นเนาะ
จ้า
อืม
หนูมาปั่นวิวซื่อๆว่าแม่น้องอาดามานนทิยาบ่ได้มานำก็บ่รู้ว่า เอฟ ซีโชคดีกับแม่บ่
มื้อวานนี้แป้งมาก็ว่าบ่ทันได้ฝัน มันอั่นไปตัดอ้อยเมียแล้วก็โทมบุญนั่นแหม
จ้า จ้า
ไปเบิ่งหมอลำก็บ่ได้นอนเนาะแจ้งเอาบ่แจ้งดอกตีสองมา
จ้ะ โอ้เอาเอาเขาจะปิดเลยบ่จ้ะ
ตีสองเพิ่นเลิกบัดมาพ่อใหญ่นั่นก็มาดังไฟนึ่งข้าวก็เลยเลยลุกเลย
อืม อืมจ้ะ
กำลังสิเอาหัวลงเพิ่นดังไฟไว้ท่าแล้วแหม
เอาหมอลำมาไหน
เออ
บ้านเรานี่แหล้วมื้อวันที่หนึ่ง
อ๋อบุญมื้อวันที่หนึ่งมีหมอลำบ่
เอาดึงเขาตั้งแต่ตีสองไหมจ้ะ
ว้ายใครตัวเพิ่นบ่นึ่งแต่เที่ยงคืน
ป้า
เพิ่นหนึ่งแล้วตีห้าเพิ่นไปตัดอ้อย
อ๋อ
บ่เพิ่นไปนาจักเพิ่นไปเฮ็ดหยังว่าแต่ข้าง
อ๋อมันก็ได้กินข้าวเย็นตัวบัดนี้ฮะ
โอ๊ยบ่ได้กินข้าวร้อนจักเที่ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
อื
พอแต่เพิ่นดังไฟเพิ่นสิปลุกเลย
ม
อ๋อจ้ะ
ข้างหม้อข้าวโลดเพิ่นว่าไปนาแล้วบัดบ่มาเป็นเดะบัด
อืม อืม
ตีห้าจั่งได้ไปตัดอ้อยนั่นน่ะ
จ้ะป้า
แหมได้มาอยู่กับคนดูคนมันคนขยันเนาะ
เอา
แต่ว่าบ่ได้อ้อยหลายดอก
ตื่นสายบ่ได้เดะนี่
ว่าเอาผู้ละร้อยเพิ่นก็บ่ถึงจักเที่ย
พอสายเลาเป็นคนขยันแม่หลุยก็ต้องขยันตาม
อืม อืม อืม
คู่คู่บุญคู่บารมีต่างคนต่างขยัน
อืมก็มื้อละ สองคนก็มื้อวานก็ได้สี่ร้อยมื้อนี้ก็ได้สี่ร้อยหนึ่ง
อืมเอาแล้วพี่น้อง
อื
มันรก
ม
อืม
จ้า
อ้อยบูตัดเอา
มาสรุปแนวทางของแม่หลุยปล่อยต่องวดเจ็ดหนึ่งเก้าเป็นเลขตามตัดให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเลขมักเลขชอบหาหนึ่งหางเดียวนะคะเว้าหลายบ่ได้แบตเหลือน้อยเดียว
<laughs>
ให้ เอฟ ซี โชคหมานกับแนวทางของแม่หลุยเด้อค่ะแล้วมื้ออื่นสิไปตัดอ้อยอีกบ่นี่
ไปเขาบ่ทันพออยู่
อืมอ้อยพันธุ์บ่จ้ะอ้อยหยัง
ตัดอ้อยปลูก
อ้อยพันธุ์อ้อยปลูกนี่ล่ะมัน
อืม
มันรกมันเลยตัดยากแหมบูคือดง
ก็เลยให้มัดละสี่บาท โอ้ยบ้านหนู ไฟตอนแรกเขาเจ้าตัดหลาย
สี่บาทก็เป็นหยังอั่นเพิ่นบ่เลี้ยงกับข้าวเราเดะ
ง่าย อืม
เรากินเองเดะ
บ้านหนูให้สามให้สามบาทเลี้ยงพร้อม
ถึงเขาพร้อม
อั่นเขาเจ้าบ่เอา
สางใบสางใบให้พร้อมบ้านหนูน่ะ
โอ้ยนี่สางเอาเองเดะ
สางใบพร้อมเลี้ยงเขาพร้อมให้มันละ
อืม
อืม
สามบาท
อืม
อืมแสดงว่าบ้านแม่บ่ได้ให้บ่ได้
เนาะเออเอาไม้เอาไม้หวนนี่
บ
ให้หลายเนาะ
่สอก็บ่สอเราสอเอาเอง
นี่ก็ตัดออกมาตรงนี้นะจริงต้องซื้อเลขซื้อตรงนี้ตัดสองตัดตัดสอง
กับข้าวเราซื้อกินเองคันว่ากินนำเขาเจ้าเขาเจ้าบ่เอาดอกเขาเจ้าขี้คร้านหาให้เรากิน
ค่ะ
อืม
ค่าน้ำมันเราก็ไปเองกินก็เองบ่คุ้มค่าเดะ
เอ๊ะไปไกลบ่แม่
อ๋อ
ไกลพู้นว่าตีนบ้านโนนพู้น
ป้า
อ้าว อ้าวขอบคุณแม่หลุยหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่หลุยนะคะถ้าผู้ใดโชคดีจะช่วยค่าน้ำค่าไฟก็ค่อยติดต่อมาเด้อค่ะนนทิยานะคะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ
พากันไข้ติเดี๋ยวนี้คือเสียงหมู
ใครเสียงปันเป็ดเทพ
ไข่น้ำเลขนี่แหละ
โอ้
ไข่น้ำเลขสี่สี่ศูนย์สี่สี่นี่แหละไข่น้ำเลขนี่วะ
แบ่งเขาบ่ไปเฮ็ดคลิปเด้อ
คอยจะบ่ไปหาลูกพี่เลยเขาบ่มีแห้งไหมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะอั่นมันก็มาออกสี่สี่กับศูนย์ศูนย์
อืมบ่มีแห้ง
อยู่น้ำโดน
แม่
เลย
บ่ได้หนูห่วงแมวเพราะแมวบ่ได้
อืม
อืม ตกแรงมากพี่น้องบรรยากาศตามบ้านนอกพี่น้องนี่ ตามต่างจังหวัดรถก็สิแล่นบึ้งบังบึ้งบังบึ้งบังพี่น้องนี่ รถก็สิแล่นประมาณนั้นพี่น้องเด้อนะ ไกล บรรยากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง บรรยากาศเริ่มหนาวแล้ว พูดนะ ทางคนพี่น้องก็จะปลูก ปลูกต้นมะพร้าวต้นอ้อยมาพี่น้องพูดนะ นี่ก็เจ้าก็สิปลูกลามงัวลามควายได้พี่น้องอยู่นี่เด้อนี่ อันนี้ก็เป็นผาป่า ป่าคาพี่น้องต้นคา บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องนะ บรรยากาศยามแลงๆก็จะมีรถมอไซค์วัยรุ่น คนมาแต่หายแต่หน้าพี่น้องเนี่ยทางนี้ก็เป็นต้นเขาเลยพี่น้องเด้อ ต้นเขาเหลืองเต็มถงทาเลยพุ่นนะ